เดี๋ยวเพิ่งเปิดโอเค โอเค เอาของมาให้โยมเลย หนึ่งชุดอยู่กี่คนโยม
ขอบคุณมากค่ะ
อยู่กี่คน
บ้านนี่แหละคะอยู่กันสี่คนค่ะ
สี่คนเอาเอาไข่ไปเลย เอาข้าวมาด้วยข้าวข้าวสาร อ่าครับอ่านี่เราเอามันมา ครับเอามาให้เอามาให้ นุ่นหลังใช่ไหมนุ่นหลังคนละหลังกันเลย
คนเลย คนนี้
อ๋อ โอ้เป็นคนแก่ด้วยนี่เนี่ย ขนมอ่าต้มมันนะต้มมันให้โยมโยมโยม
อันนี้ยังไม่ได้ต้มนะคะ
โยม ยังไม่ต้มนะเอาเครื่องครัวไปเลยครับ เครื่องครัวไปเลยนะ ครับ อ่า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 เอามาแจกไม่มีอะไรหรอกพอดีคนแจกคนน้ำท่วม ครับโอเคนะโอ้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เก้าสิบสองค่ะ
เลอโอ้อายุยืน
แล้วข้างหลังข้างหลังเป็นไรครับ
โอ้ อ่ะโอเคมีความสุขนะ
ค่ะ
ครับผมเอาของมาแจกเฉยๆครับอ่าอ่า เมืองการโยมละแจกน้ำท่วมมาเรื่อยๆนะครับผมครับผม อายุมั่นขวัญยืนนะโยมนะ อ่า ชุดหนึ่ง ไข่ไข่มาไข่ เออเอาไข่มา ได้ไข่ยัง ไข่ยังไม่ได้ใช่ไหม
ยัง
ไข่มาที่ไข่เอาไข่มา
ใครตามล่างมา
เอาไข่มาเอาไข่มา เอาไข่ครับ อ้าวเรียบร้อยนะ โอเคครับ โอเค ข้าวข้าวสาร ข้าวสารออได้แล้วนะข้าวสารเลยนะ เอาโอเคโชคดีนะโยมนะนะครับมีข้าวสารอ่าโอเคน้ำอ่ะ น้ำอ่ะน้ำไหมอ๋อน้ำไม่ได้ใช่ไหม
น้ำได้แล้วครับ
ได้แล้วใช่ไหมหลังนู้นมีคนอยู่มั้ง
มีคนอยู่ไหมลุงข้างใน
แล้วล่างโน้นมีเหรอ
น่าจะมีคนอยู่
เงียบๆนะผมก็บอกไม่ถูก
ไม่เป็นไรโยมไม่เป็นไรครับโชคดีนะครับครับผมครับผม อ่าไปครับ ของมาแจกของมาแจก
อันนี้นะ
อืม
แค่นี้เลยอ่ะ ตรงไปนี่นะคะถ้าไปถ้าไปนี้ก็ออกบางสามไปนี้ก็ไปจังหวัดจ้ะ
อ๋อ
ไปทางนี้ออกบางสามแล้วจะขึ้นไปบางลี่แล้วก็ไปทางเมืองกาญ
อ๋อ
แต่ถ้าเลี้ยวลงนี่จะไปจังหวัดสุพรรณ
แจกละเรื่อยเลยไม่รู้ทิศทางแล้วโยม <laughs> ไปแล้วนะโยมนะขอบคุณนะครับครับผมครับผมจำเริญพรครับ อ่าไปครับ อ่า <coughs> เราก็ละไปเรื่อยนะโยมนะครับ ไปครับ ละไปเรื่อย ไปต่อครับโยม